ห้าร้อยไพ่มาหน่อย ขอลั่นๆมาสักตัวหนึ่ง ขั้นต่ำสองล้านล้านด้วยนี่โอ้โหไกลเลยนะห้าร้อยไพ่ ไป ลั่นๆมาสักตัวหนึ่งไป ซี ยู ไป ยู ที ว่ะ ฮิลีเล็กซิสซันเชสเท่าไหร่วะห้าล้าน สี่ล้านเล็กซิสซันเชส อูดิเนเซ่ อันนี้ห้าร้อยไง ห้าร้อยไพ่แม่งโคตรไกลเลย สุดท้ายแล้วจริงๆหมดตัวแล้วจริง นะครับ สองร้อยไพรสุดท้ายละ เอ็ม ดี แอล อี พี ซี ยู จี อาร์ ยู อ่ะปีใหม่ๆทั้งนั้น สองร้อยไพรสุดท้าย มาเหอะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะมันหมดทุกอย่างแล้วสาม สอง หนึ่ง ขอให้โชคดีครับ ซี ยู หน่อย ซี ยู ให้ชื่นใจหน่อยสี่สิบห้าสิบล้าน เฮ้ย จี อาร์ ยู อ่ะ เยอรมัน ลอตเตอร์เบคเหรอ สิบล้าน ได้ไหม